วันนี้เข้าสวนปาล์มนะคะ มื้อนี้เข้าสวนปาล์มมาสับปาล์มเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ เก่งขนาด ต้นสูงสูง ดูการสับปาล์มนะคะ โอ้ ใช้เกี่ยวขอเกาะลงเพราะว่าอยู่สูง ลำบากคัก เกี่ยวลงแล้วก็ได้เก็บทะลายมันเนาะ โอ้ เก็บอีหยังก็ก้านมัน เก็บก้านมัน ก็บ่เป็นราคาคักๆ แน่ สวยงามมาก ปลูกตามมีตามเกิดอีหลีได้บ้านเฮา ตรงร่องกลางนี่ว่าจะเอาอัน มันต้นใหญ่แล้ว ว่าจะเอาอันมันลงอีก เอาต้นน้อยมันมาลงแทรกกลางไว้ เขาว่าอันนี้ ตรงช่วงระหว่างแถวนี่ เอาต้นน้อยมันมาลงปลูกไว้อีก เพื่อซุมนี่หมดอายุแล้วก็จะได้ตัดตรงนี้ กับสิเอาอันต้นอัน ต้นยางบ่ ต้นยางที่กินเห็ดละโงก ต้นยางที่กินเห็ดละโงกมาลง